สวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ วันนี้ก็ได้มาทดสอบเครื่อง สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ ฝาดำให้ลูกค้านะครับอ้าวทดสอบบ้างดู อ่านี่ครับสภาพเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาดำนะครับ สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ ปั๊มแถมอ่าตัวนี้จะเป็นปั๊มกลมนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับโอเคเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เครื่องผ่านนะครับ ตัวนี้ อ่าพอดีลูกค้ามาจากอ่า ภาคใต้นะครับ มาจากภาคใต้ติดไปสองตัวนะครับ วันนี้ นะครับสภาพเครื่องอีกตัวหนึ่งครับ ที่ลูกค้าติดแล้วนะครับ มาแขกใต้มาจากแขกใต้ จัดไปสองตัว สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ ฝาดำตัวนี้จะเป็นปั๊มโมโตโรลี่นะครับ สภาพสวยกิ๊กเหมือนกับนางฟ้าเลยครับตัวนี้ ครับดูสภาพเครื่อง ตัวนี้ก็ติดแล้วนะครับ ติดเป็นตัวแรก ตัวที่เราลองเนี่ยจะเป็นตัวที่สอง เพียงเดตอมผ่านปะ เขียวเขียววะนะคอน ปากไหนมาดำข้างเดียววะโอ้เงือดคัก <laughs> นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ เตรียมยกขึ้นให้ลูกค้าอยู่นะครับ
เครื่องฟิตทั้งสองตัว
ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมก็ตอนนี้กำลังจะยกเครื่องขึ้นให้ลูกค้านะครับผม ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่มาอุดหนุน อ่า เครื่อง สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ ฝาดำนะครับ ไปสองตัว อ่าของช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ อ่า นี่ครับมาดูเลยครับ ช่วงกำลังจะยก แล้วก็ลูกค้าก็เลยว่าอ้าวอยากได้เกียร์ไปสักสองลูกอ้าวทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราก็เลยจัดให้เลยนะครับ อ่าลูกค้าเอาเครื่องพร้อมเกียร์นะครับ ตอนนี้ ช่วงแรกว่าจะเอาเฉพาะเครื่อง ลูกค้าก็เลยว่าอ่าขอเกียร์ไปด้วยสองลูก ทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราก็เลยจัดให้ไปเลยครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ นะครับ ทีมงานของเรากำลังยกนะครับ วันนี้ลูกน้องมาก็ไม่เยอะครับมาสามคนเองครับวันนี้ฝนตกแดดออก วันฝนตกก็มาเยอะวันแดดออกมันไม่ค่อยมานะครับ แปลกมากครับ เกียร์ นะครับส่วนที่เพิ่มเติมนะครับจะไปใส่เครื่องร้อยสิบ สินค้าของทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราก็มีอีกเยอะนะครับอ่าเครื่อง สี่ บี ร้อยสิบ ตัวนี้ครับ อ่าก็เหลืออยู่ครับผม หรือว่าจะเป็นพวกร้อยแรงก็มีนะครับ พวกเครื่องร้อยแรง สี่ บี ซี สี่ บี บี ทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราก็มี ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามดูได้นะครับ อ่าอยู่ในเพจร้านวิเชียรเชียงกงของเราก็มีและช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงของเราก็มีนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่เราลงไว้ครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวที่สองนะครับ ตัวแรกก็ยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยกตัวนี้ขึ้นก็จะเป็นเกียร์อีกสองลูกนะครับ ครับทีมงานของเรา เฮ้ยเรื่องเมืองน้ำดำเฮ้ยนะ อ่าครับเรื่องเมืองน้ำดำนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ <laughs> อ้าวเป็นยังไง เยี่ยมปะ นะครับโฆษกประจำร้านนะครับวิเชียรเชียงกงของเรานะครับเรื่องเมืองน้ำดำนะครับ หนุ่มหน้าตาดีเมืองกาฬสินธุ์นะครับเรื่องเมืองน้ำดำ อ่าลำดับต่อไปจะเป็นเกียร์อีกสองลูกนะครับ ตัวนี้อยู่เป็นเกียร์แปดสิบห้าแรงนะครับอ่าลูกค้าจะไปเอาเกียร์อ่าร้อยสิบแต่จะขอเป็นเกียร์แปดสิบห้าแรงครับสองตัว อ่าเกียร์ตัวนี้ราคาจะถูกหน่อยนะครับจะถูกกว่าเกียร์พวกอ่าร้อยแรงร้อยสิบนะครับตัวนี้ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับเครื่องกับเครื่องกับเกียร์พวกนี้ ของอีซู ทางร้านของเราจะรับประกันให้ด้วยนะครับ เกียร์สภาพพร้อมใช้ ขอสองเลยขอสองเลยก็ได้ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่าอย่าลืมติดตามอ่าช่อง YouTube ร้านวิเชียรเชียงกงของเราด้วยนะครับหรือเพจของร้านวิเชียรเชียงกงนะครับครับขอบคุณมากนะครับ